สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus เพื่อนๆที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ น่าจะเป็นผู้ที่สนใจในการทำขนมปังซาวโดนะคะ แล้วก็กำลังเริ่มหัดทำนะคะ เพราะว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสำหรับน้องๆมือใหม่ป้ายแดงนะคะ หรืออาจจะเป็นพี่ๆมือใหม่ป้ายแดงนะคะ ที่สนใจการทำขนมปังซาวโดนะคะ วันนี้แนทจะมาบอกขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะ สูตรขนมปังซาวโดสำหรับมือใหม่นะคะ ควรใช้สูตรที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูตรที่นัดเอามาลงในวันนี้นะคะ จะได้ก้อนขนาดย่อมนิดนึงนะคะ จะไม่ใช่ก้อนใหญ่อย่างที่แนททำปกตินะคะ เพราะว่า คนที่หัดทำใหม่ๆนะคะ แนทอยากให้ลองทำจากก้อนเล็กๆก่อน จะได้ไม่เปลืองวัตถุดิบมากนะ เราก็จะใช้แป้งขนมปัง สามร้อยห้าสิบ กรัม starter หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ที่โตเต็มที่นะ น้ำ สองร้อยยี่สิบ กรัม แล้วก็เกลือ แปด กรัมนะคะ เตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มลงมือนะคะ ตวง starter มาก่อนนะคะ หนึ่งร้อย กรัม จากนั้นใส่น้ำลงไปนะคะ คนให้ starter ละลายนะคะ เทแป้งลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนหรือไม้พายนะคะ คนให้แป้งกับน้ำเนี่ยเข้ากันดีก่อนนะคะ แป้งน้ำ starter เข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นเปลี่ยนไปใช้ dough scraper แนทจะไม่ใช้มือผสมในช่วงแรกนะคะ เพราะว่าแป้งในช่วงแรกเนี่ยจะเหนียวมากนะคะ จะติดมือเลอะไปหมดนะคะ แนทก็จะพยายามให้มือของเราเนี่ยเปื้อนน้อยที่สุดนะคะจากนั้นแบ่งโดมาใส่ถ้วยตัวอย่างนะคะ ซึ่งรายละเอียดเรื่องการแบ่งโดมาใส่ถ้วยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมีให้ในตอนท้ายวิดีโอนะคะ ตอนนี้จะยังไม่พูดถึงนะคะ เดี๋ยวงงนะคะ จากนั้นเราจะพักโดไว้ในที่อุ่นๆนะคะ ประมาณ สามสิบ นาที ขั้นตอนแรกนี้นะคะ เรียกว่าการ autolyze นะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่แป้งจะดูดน้ำเข้าไปนะคะ ในการทำทุกครั้งนะคะ ให้จดรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับอุณหภูมิที่ใช้นะคะส่วนผสมทั้งหมด ระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอามาทบทวนนะคะว่าถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดในขั้นตอนไหนบ้างนะคะ หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำโดออกมานะคะ โรยเกลือ แล้วก็เริ่มทำ stretch and fold ครั้งแรกนะคะ stretch and fold ครั้งแรกเนี่ย จะไม่ได้ดึงสูงมากนะคะ จะเหมือนกับแค่หยิบโดขึ้นมาจากก้นอ่างแล้วก็พลิกขึ้นมาผสมนะคะ แต่ว่าข้อสำคัญนะคะ จะต้องทำนาน ห้า นาทีนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้จะเป็นการสร้างกลูเตนที่แข็งแรงให้กับ ซาวโดของเรานะคะ ถ้าใครทำแค่ สี่ ครั้ง เหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินมาเนี่ย จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่ากลูเตนจะไม่แข็งแรงก็จะทำให้โดเนี่ยไม่สามารถที่จะกักฟองอากาศหรือไม่สามารถที่จะทรงรูปทรงไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก ครบ ห้า นาทีแล้วเอาถ้วยตัวอย่างวางไว้กับโดนะคะ คลุมพลาสติกแล้วก็วางไว้ในที่อุ่นๆ สี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ สี่สิบ นาทีเราจะมาทำ stretch and fold ครั้งที่สองนะคะ ให้เตรียมน้ำไว้หนึ่งถ้วยนะคะ เอามือจุ่มน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้โดติดมือ เราจะทำการ stretch and fold หรือยืดและพับทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ จากนั้นพักแป้ง สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ทำ stretch and fold ครั้งที่ สาม และครั้งที่ สี่ ในแต่ละครั้งให้พักแป้งครั้งละ สี่สิบ นาทีค่ะทุกครั้งที่ทำยืดและพับเสร็จนะคะ ก็ให้เอาถ้วยโดตัวอย่างไปวางไว้กับโดก้อนใหญ่ตามเดิมนะคะ แล้วก็คลุมพลาสติกวางในที่อุ่นค่ะ ครบ สี่สิบ นาทีเรามาทำ stretch and fold รอบที่ สี่ กันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เอามือจุ่มน้ำแล้วก็ทำการยืดและพับทั้งหมด สี่ ครั้งค่ะหลังจากทำยืดและพับครบ สี่ ครั้งแล้วเราก็นำโดตัวอย่างในถ้วยนะคะ วางลงไปกับโดก้อนหลักนะคะ เอาพลาสติกคลุมรอบนี้เราจะปล่อยไว้จนกระทั่งโดขึ้นมาได้ระดับที่เราต้องการนะคะ หลังจาก stretch and fold ครั้งสุดท้ายนะคะ ถ้าอุณหภูมิที่ทำงานประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเนี่ย ในสูตรของ Nat เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะอาจจะต่างจากนี้นิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานแล้วต้องจดไว้นะคะ เพื่อจะได้เอาไปปรับแก้ไขในครั้งต่อไปค่ะ แต่ถ้าใครใช้สูตรที่ต่างไปจากนี้นะคะ ใช้ starter ไม่เท่า Nat นะคะ หรือทำงานในอุณหภูมิที่ไม่เท่า Nat นะคะ เวลาที่ใช้ในการทำ bulk fermentation ก็จะต่างกันไปนะคะ พอ bulk fermentation ได้ที่แล้วนะคะ เราจะทำการ pre-shape dough ก่อนนะคะ โดยการโรยแป้งบางๆลงบนเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ คว่ำโดลงมานะคะ เอาโดตัวอย่างเข้าไปรวมกับโดก้อนใหญ่ของเรานะคะ จากนั้นแผ่โดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้ฟองอากาศยุบมากเกินไป จากนั้นจับมุมทั้งสี่ด้านนะคะ เข้ามาหากันตรงกลางนะคะ รวบทุกๆด้านเข้ามาหากัน แล้วใช้โดสเกรเปอร์นะคะ พลิกเอาตะเข็บไว้ด้านล่างนะคะ รวบโดเข้าหาตัวหลายๆครั้งนะคะ เพื่อเป็นการสร้างแรงตึงผิวที่ผิวโดนะคะ คลุมผ้าแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราจะทำการเชฟหรือการขึ้นรูปขนมปังนะคะ โดยโรยแป้งบางๆลงบนเคาน์เตอร์แล้วก็ผิวโดนะคะ ถ้าใครทำทรงกลมให้รวบโดเข้าหาตัวเหมือนอย่างขั้นตอนการ pre-shape นะคะ แต่ว่าทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนในวิดีโอนี้ Nat จะแสดงวิธีการขึ้นรูปเป็นทรงบาถาดหรือทรงยาวนะคะ โดยพลิกโดกลับขึ้นมานะคะ แล้วพับเป็นกระดาษจดหมายนะคะ โดยพับปลายด้านหนึ่งเข้ามาตรงกลางนะคะ แล้วพับปลายอีกข้างหนึ่งเข้ามาหาตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง ม้วนปลายฝั่งตรงข้ามนะคะ ม้วนม้วนม้วนเข้ามาแบบนี้นะ จากนั้นจับใส่ตะกร้าโดยเอาตะเข็บไว้ด้านบนนะคะ ใส่ถุงพลาสติก มัดปาก แล้วก็ตั้งทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์อีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าไปทำ cold fermentation หรือ cold retard ในตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ วันรุ่งขึ้นนะคะ เปิดเตารอที่ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ เอากระดาษรองอบวางไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็พลิกตะกร้ามานะคะ ถ้ามีแป้งติดอยู่เยอะก็ปัดออก แนะนำว่า หัดสกอร์ลายบนผิวโดนะคะ แรกๆทำไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าฝึกๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะทำได้สวยเองนะคะ จากนั้นสกอร์หรือกรีดเมนตัวใหญ่เนี่ยนะคะ สเปรย์น้ำบนผิวโดนะคะ นำใส่หม้ออบ เอาเข้าเตา อบปิดฝาที่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศานาน ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วเอาฝาออก ลดไฟเหลือ สองร้อยสามสิบ องศา นะคะ อบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ อุณหภูมิและเวลาอาจจะแตกต่างกันได้บ้างนะคะ ตามเตาของแต่ละบ้านนะคะ ซึ่งไม่เท่ากันนะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วถึงจะหั่นนะคะ อันนี้เป็นการนำโดตัวอย่างมาดูการทำ bulk fermentation นะคะ โดยแนทจะใช้ถ้วยที่มีปริมาตร สามสิบมิลลิลิตร แนทใส่น้ำเข้าไป ยี่สิบเอ็ด กรัมนะคะ แล้วก็วัดระดับเอาไว้นะคะ ตอนที่แนทเริ่มผสมแป้ง แนทก็จะใส่แป้งที่ผสมแล้วนะคะ ลงไปในถ้วยนี้นะคะ อัดอัดอัดให้เต็มจนได้ระดับนะคะ พอเขาขึ้นมาถึงปากถ้วยเนี่ย มันจะเป็นการโตที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แนทต้องการพอดีนะคะ ส่วนใครทำงานที่อุณหภูมิสูงกว่านี้นะคะ การ bulk fermentation ก็จะใช้เวลาสั้นลงนะคะ อาจจะแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ การ bulk fermentation เนี่ยแนะนำให้ดูวิดีโอเรื่อง bulk fermentation แค่ไหนถึงจะพอดีนะคะ จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหน เขียนมาถามได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ในวิดีโอครั้งต่อไปนะคะ แนทจะทดลองผสมโดด้วยเครื่องผสมแป้งนะคะ เรามาดูนะคะว่า จะมีขั้นตอนหรือวิธีการที่แตกต่างจากการผสมด้วยมืออย่างไรแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่คิดจะใช้เครื่องผสมแป้งเนี่ย จะต้องมีการปรับในจุดไหนบ้างนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใน คลิปวิดีโอครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ